สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วจัดกิจกรรมพี่รัฐมนตรีว่าการสธ.พบน้องเทคนิคสระแก้วค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.เดินทางไปยังวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเพื่อพบปะพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักเรียนนักศึกษาภายใต้โครงการพี่รัฐมนตรีว่าการสธ.พบน้องเทคนิคสระแก้วโดยมีนายนนทพันธ์พิมพาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วคณะครูอาจารย์บุคลากรนักเรียนนักศึกษาให้การต้อนรับ นางสาวตรีนุชเทียนทองได้กล่าวว่ากิจกรรมพี่รัฐมนตรีว่าการสธ.พบน้องเทคนิคสระแก้วเป็นความตั้งใจที่จะให้ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามารับฟังน้องๆนักเรียนอาชีวศึกษาในฐานะผู้เรียนว่ามีแนวคิดเกี่ยวกับการเรียนอาชีวศึกษาอย่างไรมีความต้องการสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรบ้างมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างเพื่อจะได้รับทราบข้อมูลความต้องการที่แท้จริงจากปากผู้เรียนซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราสามารถจัดการศึกษาได้ตรงตามความต้องการและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด จากการรับฟังน้องๆทำให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการต่างๆของผู้เรียนเช่นเรื่องการฝึกงานซึ่งก็ตรงกับนโยบายหลักอยู่แล้วที่ต้องการเน้นให้การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาต้องมีการร่วมมือกันกับภาคเอกชนสถานประกอบการในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีเพื่อให้เด็กมีโอกาสฝึกงานในสถานประกอบการเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการเรียนอาชีวศึกษา ดังนั้นผู้บริหารอาชีวศึกษาจะต้องเดินหน้าทำความร่วมมือกับภาคธุรกิจสถานประกอบการภาคเอกชนในพื้นที่เพิ่มขึ้นรวมถึงพัฒนาหลักสูตรร่วมกันเพื่อผลิตกำลังคนป้อนตลาดแรงงานด้วยนอกจากนี้ยังได้ทราบถึงความต้องการของผู้เรียนว่าต้องการเรียนสาขาวิชาอะไรซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่สอศ.จะได้ลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาออกแบบแผนการเรียนและวางแผนการเปิดสาขาให้เด็กได้เรียนตามความต้องการด้วย อย่างไรก็ตามขณะนี้เรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV มีความต้องการกำลังคนเพิ่มขึ้นมากถือเป็นความท้าทายของอาชีวศึกษาในการเตรียมความพร้อมผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเข้ามาซึ่งก็ต้องฝากให้ทางสอศ.กลับไปคิดด้วย
ก็วันนี้ก็ตั้งใจที่จะพาท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็ มาได้มีโอกาสพบปะได้ฟังน้องๆในฐานะที่เป็นผู้เรียนนะคะว่า เขาอาจจะมีแนวคิดหรือเขามีความต้องการในเรื่องของการเรียนสาขาวิชาอย่างไรบ้างนะคะหรือมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยในการเรียนอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อเนาะสื่อต่างๆหรือสื่อบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่อง สื่อในการเรียนนะคะ คอมพิวเตอร์บ้างหรือเรื่องของการฝึกงาน ซึ่งก็เป็นนโยบายของเราอยู่แล้วที่จะของอาชีวะอยู่แล้วที่ต้องการเน้นให้มีการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน คือเป็นทวิภาคีนะคะซึ่งอาทิตย์หน้านี้เราก็จะมีการเซ็น MOU แล้วก็เพื่อที่จะให้ เด็กๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปฝึกงานในสถานประกอบการมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเป้าหมายหลักของอาชีวะอยู่แล้วนะคะก็แล้วก็ตลอดจนในเรื่องของสาขาวิชาชีพก็ต้องยอมรับว่า สาขาวิชาชีพความต้องการของน้องๆก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะเด็ก ในเขาอยากเรียนในด้านอื่นๆอีกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสรับฟังเพื่อที่จะสถานศึกษาก็จะได้ไปออกแบบ แล้วก็จะได้ไปดูว่าจำนวนเด็กๆที่อาจจะมีความต้องการที่จะเรียนทางด้านนี้เนี่ยมีปริมาณเพียงพอหรือไม่ก็จะได้สามารถเปิดเป็นสาขาเพิ่มเติมเข้ามาที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะรับเรียนได้ด้วย